สวัสดีค่ะ สัญญาเพิ่มเติมที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้ เป็นสัญญาเพิ่มเติมที่อยู่ในกลุ่มค่ารักษาพยาบาล ชื่อว่า AIA H&S Plus Gold ที่ให้ความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล กรณีผู้เอาประกันเจ็บป่วย หรือบาดเจ็บ และรับการรักษาตัวในโรงพยาบาล สัญญาเพิ่มเติม H&S Plus Gold มีรายละเอียดและจุดเด่นอย่างไร เรามาทำความรู้จักไปพร้อมๆกันนะคะ สัญญาเพิ่มเติม H&S Plus Gold จะให้ความคุ้มครองเมื่อผู้เอาประกันเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล เนื่องจากการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ หรือเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บ โดยจะจ่ายผลประโยชน์จากค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นจริง แต่ไม่เกินวงเงินความคุ้มครองที่ผู้เอาประกันได้ทำเอาไว้ สัญญาเพิ่มเติม H&S Plus Gold มีแผนความคุ้มครองทั้งหมด 5 แผน แผนที่ 1 จะให้ความคุ้มครองวงเงินค่ารักษาพยาบาลสูงสุด 1 ล้านบาทต่อปี แผนที่ 2 วงเงินความคุ้มครองสูงสุด 2 ล้านบาทต่อปี แผนที่ 3 วงเงินความคุ้มครองสูงสุด 3 ล้านบาทต่อปี แผนที่ 4 วงเงินความคุ้มครองสูงสุด 4 ล้านบาทต่อปี และแผนที่ 5 วงเงินความคุ้มครองสูงสุด 5 ล้านบาทต่อปี ผลประโยชน์ของ H&S Plus Gold จะแบ่งออกเป็น 4 ข้อใหญ่ๆด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นในกรณีที่พักรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในของโรงพยาบาล ข้อที่ 2 ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นกรณีรักษาตัวแบบผู้ป่วยนอก กรณีเกิดอุบัติเหตุภายใน 24 ชั่วโมง ข้อที่ 3 จะเป็นค่าล้างไต ค่าเคมีบำบัด และค่ารังสีบำบัดสำหรับการรักษาตัวแบบผู้ป่วยนอก ข้อที่ 4 เป็นผลประโยชน์พิเศษในกรณีที่ผู้เอาประกันเสียชีวิต เมื่อรวมผลประโยชน์ทั้ง 4 หมวดแล้ว ในแต่ละปีกรมธรรม์บริษัทจะจ่ายผลประโยชน์ไม่เกินวงเงินที่ลูกค้าได้ทำเอาไว้ ในวันนี้เราจะศึกษาตัวอย่างจาก H&S Plus Gold แผนที่ 2 กันนะคะ หากคุณลูกค้าตัดสินใจทำ H&S Plus Gold แผนที่ 2 คุณลูกค้าจะมีวงเงินความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลสูงสุด 2 ล้านบาทต่อปี แต่ผลประโยชน์สูงสุดต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง ไม่เกิน 1 ล้านบาทต่อครั้ง ซึ่งคำว่าการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง ให้รวมถึงการรักษาตัวต่อเนื่องด้วยโรคหรืออาการเดียวกันในระยะเวลา 90 วัน หลังจากออกโรงพยาบาลด้วยค่ะ แต่หากต้องเข้ารับการรักษาตัวจากอุบัติเหตุร้ายแรง ซึ่งหมายถึงอุบัติเหตุที่ทำให้สูญเสียอวัยวะ เช่น มือหนึ่งข้าง เท้าหนึ่งข้าง สายตาหนึ่งข้างขึ้นไป ให้หมายรวมถึงทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง วงเงินค่ารักษาพยาบาลครั้งนั้นจะเท่ากับผลประโยชน์สูงสุดของแผนที่ลูกค้าเลือกทันที เมื่อผู้เอาประกันได้รับการรักษาตัวในโรงพยาบาล จะสามารถเบิกผลประโยชน์ข้อที่ 1 ได้ดังนี้ค่ะ 1. ค่าห้อง ค่าอาหาร ค่าบริการพยาบาลประจำต่อวัน สามารถเบิกผลประโยชน์ได้วันละ 4,000 บาท สูงสุด 125 วัน ต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง แต่หากเข้ารับการรักษาตัวในห้อง ICU ผลประโยชน์จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า สูงสุด 30 วัน และเมื่อรวมกับค่าห้องแบบปกติแล้ว ไม่เกิน 125 วัน ต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง 2. ค่ายากลับบ้านไม่เกิน 7 วัน นับแต่วันที่ออกจากโรงพยาบาลแต่ละครั้ง สูงสุด 2,000 บาทต่อครั้งค่ะ 3. ค่าแพทย์ตรวจรักษาในโรงพยาบาลประจำวันต่อวัน สามารถเบิกผลประโยชน์ได้วันละ 2,400 บาท สูงสุด 125 วัน ต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง 4. ค่ารักษาพยาบาลผู้ป่วยนอกที่เกิดจากการรักษาพยาบาลต่อเนื่องภายใน 30 วัน หลังจากการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง สามารถเบิกผลประโยชน์ได้ 2,000 บาทต่อครั้ง สูงสุดไม่เกิน 2 ครั้ง ต่อการรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง 5. ค่ารถพยาบาลฉุกเฉิน ต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง ซึ่งคำว่าฉุกเฉินในที่นี้หมายถึง มีความจำเป็นทางการแพทย์ที่ต้องใช้รถพยาบาลในการเคลื่อนย้าย และปฐมพยาบาลผู้ป่วย มิเช่นนั้นอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต 6. ค่าตรวจวินิจฉัยทางรังสีวิทยา และการตรวจทางห้องปฏิบัติการผู้ป่วยนอก ต่อการพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นค่าตรวจวินิจฉัย หาโรค หรือเนื่องจากการบาดเจ็บภายใน 30 วันก่อน หรือหลังการเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะ 7. ค่ารักษาพยาบาลอื่น ๆ นอกเหนือจากการผ่าตัดซึ่งเกิดขึ้นภายในโรงพยาบาล ต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง และ 8. ค่ารักษาพยาบาลโดยการผ่าตัดต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง ซึ่งผลประโยชน์ตั้งแต่ข้อ 5 จนถึงข้อ 8 ไม่ได้มีการจำกัดผลประโยชน์ในแต่ละข้อไว้ แต่เมื่อรวมกับผลประโยชน์อื่น ๆ จะต้องไม่เกินวงเงินต่อการเข้าพักรักษาตัวครั้งใดครั้งหนึ่ง ต่อมาเรามาดูผลประโยชน์อื่น ๆ นอกเหนือจากการรักษาตัวในโรงพยาบาลกันนะคะ หากผู้เอาประกันได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ และได้รับการรักษาตัวในฐานะผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาล ภายใน 24 ชั่วโมง หลังจากเกิดอุบัติเหตุ สามารถเบิกผลประโยชน์ได้สูงสุด 15,000 บาท ต่อการเกิดอุบัติเหตุ 1 ครั้งค่ะ หรือหากเข้ารับการรักษาตัวด้วยการล้างไต การทำเคมีบำบัด หรือทำรังสีบำบัดในฐานะผู้ป่วยนอก จะสามารถเบิกผลประโยชน์ได้สูงสุด ไม่เกินปีละ 90,000 บาทค่ะ ผลประโยชน์ข้อสุดท้าย หากผู้เอาประกันเสียชีวิต ในขณะที่กรมธรรม์ H&S Plus Gold มีผลบังคับ จะได้รับเงินช่วยเหลือกรณีเสียชีวิต ซึ่งทุกแผนจะจ่ายให้เท่ากันที่ 10,000 บาทค่ะ หลังจากที่ทราบผลประโยชน์ความคุ้มครองที่น่าสนใจไปแล้ว เรามาดูเงื่อนไขการรับประกันของ H&S Plus Gold กันนะคะ ผู้ที่สามารถซื้อได้คือผู้ที่มีอายุระหว่าง 1 เดือนถึง 70 ปี โดยสามารถต่ออายุได้จนถึงอายุ 79 ปี และคุ้มครองต่อจนถึงอายุ 80 ปี หรือจนกระทั่งแบบประกันหลักสิ้นสุดผลบังคับ สำหรับเบี้ยประกันของ H&S Plus Gold จะขึ้นอยู่กับเพศและอายุของผู้เอาประกัน โดยจะมีการปรับเปลี่ยนเบี้ยประกันทุกๆ 5 ปี ในการดูอัตราเบี้ยประกันให้สังเกตที่เพศและอายุของผู้เอาประกันก่อนนะคะ ซึ่งคำนวณจากอายุปัจจุบันของคุณลูกค้า และเลื่อนมาดูอัตราเบี้ยประกัน ตามแผนความคุ้มครองที่คุณลูกค้าต้องการทำตัวอย่าง เพศชายอายุ 35 ปี ต้องการซื้อ H&S Plus Gold แผน 2 จะต้องชำระเบี้ยประกันปีละ 21,260 บาท หากเป็นเพศหญิงอายุ 35 ปี จะต้องชำระเบี้ยประกันปีละ 28,880 บาทเป็นต้น ทั้งนี้บริษัทขอสงวนสิทธิ์ในการปรับเบี้ยประกันภายในรอบปีกรมธรรม์อันเนื่องมาจากปัจจัยต่างๆ เช่น อายุ ขั้นอาชีพ ประสบการณ์การจ่ายค่าสินไหมของบริษัท รวมทั้งอัตราเงินเฟ้อ ทางการแพทย์ และค่ารักษาพยาบาลเป็นต้น บริษัทจะไม่จ่ายผลประโยชน์ใดๆ หากผู้เอาประกันเจ็บป่วยในระยะเวลาไม่คุ้มครอง ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1. ระยะเวลาไม่คุ้มครอง 30 วัน หลังจากที่สัญญาเพิ่มเติมนี้มีผลบังคับ หรือต่ออายุกรมธรรม์ครั้งล่าสุดสำหรับการเจ็บป่วยใดๆ 2. ระยะเวลาไม่คุ้มครอง 120 วัน หลังจากที่สัญญาเพิ่มเติมนี้มีผลบังคับ หรือต่ออายุกรมธรรม์ครั้งล่าสุดสำหรับการเจ็บป่วยด้วยโรคไส้เลื่อนทุกชนิด ต้อเนื้อหรือต้อกระจก การตัดทอนซิลหรืออะดีนอยด์และเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ บริษัทจะไม่จ่ายผลประโยชน์ให้กับผู้เอาประกัน หากการขอรับสินไหมครั้งนั้น ตรงตามข้อยกเว้นที่กรมธรรม์ระบุไว้ เช่น 1. การเจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง หรือการเจ็บป่วยที่ไม่ได้รับการรักษาให้หายก่อนที่สัญญาเพิ่มเติมนี้จะเริ่มมีผลบังคับ 2. การตรวจสุขภาพทั่วไป 3. การตรวจรักษาหรือการผ่าตัดเพื่อเสริมความงาม รวมถึงแก้ไขปัญหาผิวพรรณ 4. การตั้งครรภ์ การแท้งบุตร การคลอดบุตร โรคแทรกซ้อนที่เกิดจากการตั้งครรภ์ การแก้ปัญหาการมีบุตรยาก และการคุมกำเนิด 5. การเจ็บป่วยภายในระยะเวลาไม่คุ้มครองเป็นต้น ซึ่งรายละเอียดข้อยกเว้นทั้งหมดจะถูกระบุไว้ในกรมธรรม์ของผู้เอาประกันค่ะ